สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fomm One Family นะครับ ผมชัยนะครับ วันนี้ จะมาตอบคำถามนะครับ ที่ถามกันมาเกี่ยวกับรถ Fomm One นะ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ Fomm One นะครับ วันนี้กำลังขับรถไปที่ทำงานนะ จริง ๆ แล้วผมอัดวิดีโอนี้เสร็จไปหนึ่งรอบแล้ว แต่เนื่องจากเสียงมีปัญหานะครับ วันนี้ก็จะอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน สำหรับคำถามที่ถามกันมาบ่อยๆนะครับ ก็คือรถไฟฟ้า Fomm One ในปีนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่นะ ในปี 2021 หรือว่าปีพ.ศ. 2564 นะครับ รถราคาตอนนี้อยู่ที่ 499,000 นะครับ จากราคาของที่ผมซื้อในปี 2019 เนี่ย จะอยู่ที่ 599,000 นะครับ ก็ลดราคาลงไป 100,000 บาทนะครับ ตอนนั้นก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ จากราคา 664,000 เนี่ย ก็จะเหลืออยู่ที่ 599,000 นะครับ บวกกับส่วนลดลดอีก 90,000 นะครับ ก็จะเหลือราคาอยู่ที่ 509,000 นะครับ ในกรณีที่เราซื้อสดนะครับ แต่ถ้าเป็นการซื้อแบบผ่อนนะครับ ส่วนลด 90,000 ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่เวลาที่ มีการคำนวณเงินกู้ในตรงนั้นนะครับ จะคำนวณที่ 599,000 นะครับ แล้วก็จะ ตัดส่วนลด จะหักส่วนลดให้ 90,000 หลังจากทำสัญญาแล้วนะครับ ก็คือจะเหมือนเราจ่ายเงินผ่อนเงินดาวไปเลย 90,000 บาทนะครับ ตอนนั้นใครอยากดาวก็ดาวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะออกรถ Fomm One ได้แล้ว เพราะว่า ในการผ่อนรถ Fomm One เนี่ยเราจะต้อง จ่าย ค่าดาวประมาณ 10% ของราคารถนะครับ ซึ่ง 90,000 ก็ยังไม่พอนะ เพิ่มไปอีกนิดนึง ก็จะสามารถออกรถ Fomm One ได้ ตอนนั้นผมดาวเพิ่มไปอีก 150,000 เลย <coughs> จ่ายทุกอย่างทั้งสัญญาเนี่ยผมจ่าย 150,000 ออกรถ ก็คือมีส่วนลด 90,000 แล้วก็มีของไฟฟ้าให้อีก 10,000 กับอีก 2,000 นะครับ ก็จะกลายเป็นส่วนลด 102,000 เนาะ รวมกับที่ผมดาวไปอีก 150,000 ก็จะกลายเป็น 260,000 ลดไปเยอะพอสมควร ถูกปะวะ ผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ อ่ะข้อ 2 ก็คือ รถ Fomm One จดทะเบียนได้หรือเปล่านะครับ รถ Fomm One จดทะเบียนได้นะครับ เพราะว่าอัตราเร็วของกรมขนส่งกำหนดที่จะวิ่งบนถนนหลวงนี่คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ รถ Fomm one ที่ขายในไทยเนี่ยสามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็สามารถที่จะจดทะเบียนเป็นรถนั่งส่วนบุคคลได้เลยนะครับ ขับได้ทั่วประเทศนะครับ และคันนี้เป็นรถที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจ L7E นะครับ ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ขนาดเล็กเป็นรถจักรยานยนต์นะครับ ขนาดก็จะได้เป็นขนาดเล็ก ด้านหลังรถก็จะต้องมีสติกเกอร์ติดว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับ โอเค ไปเร็วๆนะครับ ข้อ 3 ภาษีต่อปีราคาเท่าไหร่นะครับ ภาษีต่อปีของรถ Fomm one นะครับ อยู่ที่ 300 บาทนะครับสำหรับการต่อทะเบียนนะครับ สามารถที่จะต่อกับทางโชว์รูมเมกะดิสต่อให้ก็ได้ ทาง PA Encom ต่อให้ก็ได้นะครับ ที่ซื้อรถนะครับ หรือว่าจะ ต่อทะเบียนกับทาง อู่ที่รับต่อภาษีก็สามารถทำได้นะครับ ก็เสียค่าดำเนินการเสียค่าพรบไป หรือว่าเราจะต่อผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ที่เว็บของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ก็จะมีให้บริการสามารถที่จะไปกรอกข้อมูลรถ Fomm one เข้าไปได้ เมื่อมีข้อมูลแล้วเราสามารถใช้ได้ถึง 7 ปี โดยที่ เราไม่ต้อง ตรวจสภาพรถนะครับ ใช้แค่พรบ เราสามารถที่จะซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้ หรือว่าเราจะ ซื้อมาก่อนแล้วก็กรอกหางพรบลงไปในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ นี่คือการต่อทะเบียนนะครับ ปีละ 300 บาท ค่าพรบก็ประมาณ 600 กว่าบาท รวมๆกันก็จะอยู่ที่ ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ในการต่อภาษีต่อปีของรถ Fomm one นะครับ คำถาม ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปชาร์จแบตก่อน โอเค แล้วตอนนี้แบตก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ต่อนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้แบตเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตใหม่เป็นศูนย์ดีกว่า ระยะทางที่ใช้ไป ผมใช้รถมาก็ ตั้งแต่วัน ลืม วันพุธนะฮะที่ไม่ได้ชาร์จเช้าวันอังคาร แล้วก็วันนี้วันศุกร์แล้ว ใช้รถวันอังคาร พุธพฤหัส วันนี้วันศุกร์ก็ได้ชาร์จแล้วนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็คงไม่ต้องชาร์จเนาะน่าจะได้ชาร์จกันอีกทีก็น่าจะ วันอังคารเลยนะครับ วันที่ไปทำงานนะครับ ตอนนี้ผมขับรถอยู่ใน PA นะครับ หรือว่าโชว์รูมของรถ Fomm one นะครับ เมื่อสักครู่ก็ จะเห็น รถ Fomm one จอดอยู่นะครับ ด้านซ้ายเนาะ วันนี้ก็ตอบคำถามไป 3 คำถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ 1 ราคาแล้วก็ศูนย์บริการนะครับ 2 ก็เป็นเรื่องของ การจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ 3 ก็คือ การต่อภาษีรายปีนะครับ ซึ่งถูกมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สั้นๆแล้วกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรเดี๋ยวว่าจะ มาบอกเล่าให้ฟังกันนะครับ โอเค ลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้เราไม่เปิดเพลงนะครับ เผื่อว่ามีใคร อยากจะฟังเสียงของมอเตอร์ ของรถ Fomm one เนาะอยากจะฟังเสียงบรรยากาศภายในรถ ว่าดังขนาดไหนเนาะ แรกๆมาก็ไม่ค่อยชินนะครับสำหรับเสียงมอเตอร์ที่มันดัง พอใช้ไปนานๆก็รู้สึกว่าปกติไม่ได้ดังอะไรมากมาย เสียงท่อรถเมื่อมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่ยังดังแล้วก็น่ารำคาญมากกว่าเลยนะครับ ไม่รู้จะไปแต่งกันทำไมให้มันดังแบบนั้นเนาะ รถมันแรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบขับรถ เงียบๆไม่มีเสียงอะไรเลย เพื่อที่จะเปิดเพลงฟังเพราะๆนะครับ แต่ว่า รถ Fomm one เนี่ยมันจะมีเสียงมอเตอร์ดังประมาณนึง เปิดเพลงก็ฟังได้เหมือนกันนะพอเปิดเพลงถ้า เอาลำโพงขึ้นสูงขึ้นมาหน่อยก็มีสูตรของ อู่เขาเรียกอะไรนะศูนย์ของรถ Fomm one เขาจะทำให้ จะมีตัว tweeter ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันก็ได้ยินเสียงที่ชัดขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นลำโพง 4 DIN ก็จะเอาอยู่สำหรับรถ Fomm one นะถ้า 2 DIN เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอในการ ฟังแต่ถามว่าฟังได้ไหมก็ฟังได้นะโอเคเลยแหละ สำหรับเสียงเครื่องเสียงเดิมๆของรถ Fomm one ถ้าสมมติว่าเราจ่ายเงินเพิ่มนะครับประมาณ 7,500 ก็จะได้เครื่องเสียงของ Sony นะครับ ถ้าเพิ่มอีกประมาณสักหมื่นกว่าบาท ก็จะได้ของ Pioneer นะครับก็เป็นเครื่องเสียงอย่างดี มีรับประกันจากศูนย์เลยนะครับมีปัญหาสามารถที่จะเคลมประกันได้เลย หรือว่า ทำให้มีปัญหากับตัวรถอย่างโน้นอย่างนี้ก็จะไม่หมดประกันเนาะ แต่ถ้าเราไปติดตั้งภายนอกเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ช่างที่มีความชำนาญในการติดเครื่องเสียงก็จะอาจจะทำให้ประกันของรถ Fomm one หมดได้นะครับ ถ้าเกิดปัญหากับรถ Fomm one เราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมเองนะครับ ไม่รู้มีใครดูวิดีโอถึงตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกเล่าไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ กดติดตามรับชมนะครับแล้วก็ชมวิดีโอมาจนถึงตอนจบของวิดีโอเลยนะครับ เราขับรถออกมาจากไฟฟ้าน่าจะไม่ถึง10นาทีนะครับน่าจะประมาณ10ในดูจากในวิดีโอแล้ว14นาทีนะครับน่าจะใช้เวลาประมาณ12นาทีในการขับรถจากการไฟฟ้ามาถึงที่ดอนเมืองนะครับ นี่คือการใช้งานจริงๆเลยนะครับ ระยะทางจากบ้านกับที่ทำงาน ประมาณ 10 กิโลเท่านั้นนะครับ เรียกว่าสบายๆเนาะ ดังนั้นรถไฟฟ้า Fomm one เนี่ยมันก็เหมาะกับผมมากเลยนะครับ เพราะว่าใช้งานในระยะใกล้ อย่างผมก็มีไปทำงานไกลๆ ก็จะมีไปเล่นดนตรีนะครับในเมือง อย่างที่ทำไปคลิปแรกเนาะ ก็ขับไปที่ โรงแรมเรเนซองส์นะครับ ซึ่งมีจุดชาร์จรถ EV นะ เป็นของ เรียกว่าเป็นจุดชาร์จรถไฮบริดของ Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเราไปขอชาร์จแล้วเขาไม่ให้เราชาร์จนะครับ เพราะว่า เราไม่ใช่รถเบนซ์ เราเป็นรถไฟฟ้า Fomm one ก็ไม่ว่ากันนะ ถึงว่าทาง โรงแรมจะให้ใช้ไฟฟรีนะครับ แล้วเบนซ์เนี่ยมาเปิดเป็น station ให้ชาร์จไฟ เนาะ เพื่อจะบริการลูกค้าเบนซ์เนาะ เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ทั้งที่โรงแรมอื่นนะครับ เขาให้ชาร์จได้นะ ถึงจะเป็น บูธ station ชาร์จของเบนซ์เนี่ย ก็จะเปิดให้รถไฮบริดอื่นๆชาร์จได้นะ อย่างรถ Fomm one เนี่ยก็เหมือนกินแบต กินไฟฟ้าใช้ไฟเท่ากับพวกรถไฮบริด เพราะว่าใช้ระบบการชาร์จเข้าแบบ AC นะครับ เป็นการชาร์จช้าเนาะ แต่ว่าไม่มายนะ เพราะว่าระยะ ในการเดินทางจาก ดอนเมืองไปโรงแรมเรเนซองส์สุขุมวิท ถนนวิทยุเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 20 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ไปกลับก็จะใช้ระยะทางประมาณ 40 กว่ากิโลนะ ก็เรียกว่าไม่กระทบกระเทือนเลยที่เราต่อแบตเตอรี่ 6 ขีดที่เรามีนะ 50 กิโลเมตร 50 กิโลเมตรเนี่ย ต่อการชาร์จของเราเนี่ยถือว่าสบายมากๆเลย เราสามารถไปกลับได้ถึง 3 รอบเลยนะครับ คงไม่มีใครทำธุระที่ไหน ก็คงจะมีแหละ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจนะ รถ Fomm one อาจจะไม่พอนะ แต่ถ้าถามว่าเราไปถึงจุดนั้นแล้วเรา จอดนิ่งและนำปลั๊กไปด้วย แล้วก็เสียบชาร์จกับ station หรือว่า สำนักงานเนี่ย ได้สัก 1-2 ชั่วโมงก็จะทำให้ เราสามารถที่จะใช้รถไฟฟ้าแบบ ได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่าระยะที่เคลมเอาไว้ที่ 160 กิโลเนี่ยก็ไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะ ซึ่งสามารถทำได้จริงนะครับในรถ ในตลาดนะ ซึ่งรถไฟฟ้ารุ่นใหญ่ๆที่ให้ระยะทางการขับ 350 390 เนี่ย เวลาใช้งานจริงอาจจะเหลือประมาณ 280 ซึ่งมันหายไปเกือบ 100 กิโลนะครับ ซึ่งรถ Fomm one เนี่ยระยะที่หายไปผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าระยะที่หายไปของรถ Fomm one เนี่ยไม่เกิน 20 กิโลนะครับในการใช้งาน ต่อให้คุณจะขับซิ่งขนาดไหนเนาะ ระยะคุณก็จะหายไปไม่เกิน 20 กิโลนะครับ จาก 160 กิโล แน่ ๆ ว่า Fomm one ในระยะ 140 กิโล ไม่ว่าคุณจะขับแบบไหนทำได้แน่นอนนะครับ นี่คือบทสรุปของรถ Fomm one ใน มุมมองของผมนะครับ วันนี้ลาไปจริง ๆ แล้ว สวัสดีครับ